แล้วที่ก่อนหน้านี้น้ำเนี่ย
อ้าวนี่มันบ่อนี่หว่า
ใช่มันจะท่วมเจิ่ง อยู่บ้านหลังไหนจ๊ะ อยู่กับใครลูก
สวัสดีจ้ะ
รุ่นสาม
รุ่น
ทัดมาเฉพาะหัวหน้าทั้งนั้น
เขาเรียกรุ่นเต็มร้อย รุ่นเต็มร้อยพอดี
เนี่ยไปแต่ดูที่บ้านพักครัวลำบาก
นี่อ่ะเราเรียนที่นี่เนาะ
มันว่าครูก็เหมือนเดิม
แต่มีปิงเยอะไปหน่อย
ไม่น้ำท่วมไงน้ำท่วมเมื่อก่อนมันไม่มีน้ำเลยเนาะ
เนี่ย
มันบ่ออะไร
คือน้ำยุบไปแล้ว
เจ๊นั่นบ่ออะไร
ก็คือที่คนอื่นไงสุดเขตโรงเรียนเราก็คือตรงนั้นนะ
เออนั่นแหละ
แล้วครูก็ต้องล่องน้ำไปกันอย่างนั้นที่กระแป๋งวางอยู่อ่ะคือน้ำไม่ไหล
เมื่อก่อนมันไม่มีน้ำนี่นะแล้วน้ำมัน
กระแป๋งวางอยู่คือน้ำไม่ไหลบรรดาครูก็ต้องไปเนี่ยรองน้ำจากข้าง
เหรอ
มันนอก
หน้านู่น
อยู่กันกันดารขนาด
มันนอก
ทำไมมันอยู่ลำบาก
นี้เลยเนาะ
กันดารยังกันดารอยู่อีก
ขึ้น
แล้วก็
เออน่าจะหมดไปแล้วนะ
พวกนายมา นั่นแหละเขาพูดเหมือนยูแหละมกอย่าบอกนะว่านี่เขตสมุทรปราการ
ใช่แล้วมันใกล้กรุงเทพนิดเดียว
ไม่ใช่ ป่ามัน
กรุงเทพ15 นาทีก็ถึงกรุงเทพแล้วจากเนี้ย
ก็นั่นไง
ถึงป่านนี้มันน่าจะดีกว่านี้ตั้งเยอะตั้งแยะน่าจะเป็นแบบอะไรอ่ะ
นั่นแหละก็นี่แหละวิกฤตเป็นโอกาส และเนี่ยเขาก็วิ่งกันไปทางนี้
เออมัน เป็นน้ำท่วมได้ไงวะ
อืมอ่าก็
สมัยก่อนไม่มีน้ำด้วย
นี่บ้านรุ่นบ้านครูสมบัติ
ใครเป็นพ่อใครเป็นพ่อ
แล้วมัน
เพราะว่ามันด้วยระบบเขาอ่ะมันไม่มีระบบระบายน้ำที่ดี
ระบายออกไงพอฝนตกมันก็ลงมาหมด
อาคารนั้นก็ร้าวนะใช่ไหม
มันเป็นเดิมอยู่ไงเพราะอาคารนี้ที่ต่อต้านกันอยู่ไงไม่ให้รื้อไม่ให้อะไรแล้วนี่นายให้กั้นแล้วกั้นเลยว่าไม่ให้เข้า
อืมอืม อืม อืม
เด็กเกิดไม่ให้เข้า และไอ้โต๊ะที่มาวางเนี่ยคือวางเพราะน้ำมันท่วม
ให้คนเดินใช่ไหม
ทำให้เดิ
เป็นสะพานใช่ไหม
นเข้าบ้านได้ใช่ แล้วก็ครูก็วิ่งตรงนั้น
คล้ายๆสะพาน คล้ายๆสะพานไอเนี่ยซูตองเป้อะ
สมัยก่อนมีอยู่แค่สอง
ที่แม่ฮ่องสอน
<laughs> เนี่ยแล้วก็วิ่งหนีกันไปตรงนี้เพราะนี่มันติดลวดหนามตลอดแนวไง
เอ้า ไหนบ้านที่ธงว่ารื้อไปแล้วเหรอ
อืม เออใส่ไม่อยู่แล้วเนาะ
อืม
โอ้โหต้นใครอยู่ห้องนี้บ้านนี่คงน่ากลัวดีมากนะ แบบมันใกล้ต้นไทรอ่ะ
ใจสงสัยเลยดิ
แล้วน่ากลัวมากอ่ะ
เนี่ยมันก็ถูกกั้นด้วยไอ้แนวลวดหนามก็ออกทางนี้ไม่ได้ไงเนี่ย ถ้าออกทางนี้ก็จะโดนไฟถูกไหมเพราะ
ใช่
อืม
เห็นแนวต้นกล้วยไหมล่ะมันโดนไฟหมด
โอ้ย
มันมาไกลขนาดนี้
ไกลมากเลยเนี่ย
เนี่ยแล้วดูในคลิปเห็นป่ะแล้ว
ครึ่ง กิโลได้มาจากนั้นจากนู่นมาถึงเนี่ย
ประมาณ400 เมตร
แล้วออกทางไหนเจ๊
ประมาณ 400 เมตร
ออกทางไหนนู่นเหรอ
เนี่ยค่ะ เนี่ย
ออกไปทางนู้นแล้วไปออก
เฮ้ย
เนี่ยก็
แล้วไปจะกลับยังไง
แล้วได้วิ่งกับเขาไหม
ผมเนี่ยแหละโซน
ดูดิ
ใบยังหงิกอ่ะ
นี่แหละ
ดูดิความร้อนแม่งมาถึงเนี่ย
ใบยังหงิกอ่ะ
โอ้ยแล้วนกนางแอ่นเอ้ยนกอะไรน่ะ
เจอความร้อนไงเรียก
นกกระจอก
คือไหม้
เจอความ
นก
หมดแล้วครับ
ร้อน
กระจาบ
นกกระจาบเออ
แล้วส่วนใหญ่ก็ไปทางนี้กันใช่ไหมคะ
ยอด
ออกห้องเล็กๆนั่นครับเด็กมาออกันอยู่ตรงเนี้ยเต็มเลยผมก็เลย
เหรอ
แล้วไปออกตรงอ๋ออ้อมนู่นเลย
ลักลงโคลนไปเลย
เออ
โอ้ย
มันต้องอย่างนั้น
ครับมัน
โอ้ยมันน่ากลัวขนาดนี้เลยเนาะ
ผมบอกเลยเนี่ย
ไปตรงนี้ใช่ไหม
ป้าหมวยแม่ไอ้ที่แกเปิดร้านกับข้าวอ่ะคุณเจี๊ยบเนี่ยแกวิ่งมาถึงนี่ไฟ
นี่อยู่โรงพยาบาล
อืม
มันเลียแก
โอ้ย
อ๋อไฟยังมาถึงนี่เหรอ
ครับถึงนี่เลยเลียแกตรงนี้เลยครับเนี่ย
โอ้ยตาย
ไฟไม่ถึงแต่ความร้อน
ความร้อนมัน
ความร้อนมา
ความร้อนมัน
มา
เจอความร้อน
มา
ดูดิ
ความร้อนมา
มันล่องลอย
เจอความร้อนไง
อืม
มันก็เป็นเกือบชั่วโมงไม่เหรอ
ชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงกว่า
เนี่ยแล้วก็ล่องออกไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้เลย
เนี่ยนะโอ้โหตาย
แล้วที่ชื่อสนธยามาเขาก็เป็นโรงเรียนอย่างไม่เกี่ยว
เป็นศิษย์เก่า ศิษย์เก่าแต่เดี๋ยวนี้ก็คือว่าศิษย์เก่าจบม.6 จากที่นี่แล้วก็ไปเรียนเทคนิคกาญจนา
แล้วมาพักอยู่ที่
บ้านหลังที่สอง อยู่กับย่าย่าก็เผาไปแล้ว
โอ้สุดยอดความร้อนแม่งไป
แต่อย่างวันเนี้ยเขายังดีกว่าเขามีลูกลูกอยู่
อากาศดี
แต่อันนั้นน่ะคือ สนธยาต้องอยู่
อากาศ
แล้วตอนนี้ก็เผา
นี่เจอป้ายโรงเรียนแล้วล่ะ
แค่น่ะเขาตัดช้าสักกี่มา
นี่ดูถูกนะเนี่ยเอา
ไม่เหลือเลย
ไม่
ป้ายโรงเรียนมาวางกับพื้น
ไม่เพราะ
อืม
อย่างเงี้ย
มันละลายหมดแล้ว
มันจะว่าไปมันจะว่าไปแล้ว
ไม่ได้นะ
ครับมันละลายหมดแล้ว
เอาป้ายโรงเรียนมาวางอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องเชิดชูไว้เหนือสิ่งอื่นใดนะ
อันนี้ไม่รู้จะ
แล้วปกตินี่
ไม่รักสถาบันเหรอ
ถามคุณเจี๊ยบ
ปกติเจ๊ปกตินี่เขาไม่ดูเลยแล้วใช่ไหมล่ะ